มองออกไป ในความคุ้นเคย ท้องฟ้าดูคลึ้มมืดมัวไม่เคยจางไป ไม่เคยมองเห็น สายลมที่อ่อนไหว ไม่เคยมีดวงไฟสักดวงที่คอยส่องทาง เจอหมอกควัน จนชินสายตา เหมือนโลกใบนี้ไม่เคยพบเจอตะวัน มองไปทางไหน มืดมนและอ้างว้าง ได้แต่เดินคนเดียวลำพังไม่มีจุดหมายแต่พอมีลำแสงหนึ่ง ที่ทอแสงมา เมฆฝนบนฟ้าก็ดูคลี่คลายออกไป เริ่มมีความรู้สึก ที่เป็นด้านใหม่ ยังมีพรุ่งนี้ที่ยังมีหวัง ตะวันยังยืนยงอยู่บนฟ้า คอยนำทางให้ชีวิตไม่มีอะไรที่หมดหวัง จากวันนี้ แต่พอมีลำแสงหนึ่ง ที่ทอแสงมา เมฆฝนบนฟ้าก็ดูคลี่คลายออกไป เริ่มมีความรู้สึก ที่เป็นด้านใหม่ ยังมีพรุ่งนี้ที่ยังมีหวัง เดินทางต่อไปด้วยความมั่นใจ อีกครั้ง
ของโรคเรื้อน ก็ได้จัดการเรียบร้อย โรคเอดส์ก็มี ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเอดส์และมีลูกหลาน ของผู้ป่วยโรค เอดส์ที่ยังไม่เป็น ก็ควรจะได้ ช่วยให้ สิ่งเหล่านี้ได้ เป็น
พี่ขอโทษ
เอกชนที่ ได้ตั้ง
ที่ทำให้พาน
โรงเรียน
กับ ลูกต้องเดือดร้อน
สำหรับ ในการนี้อยู่ที่นั่นแล้ว
เป็นเพราะพี่
เพราะถ้า
ประมาทคนเดียว
มี ได้ช่วยเหลือ ในแนวเดียวกัน
พานจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
ที่ได้พูด ความรู้ ก็เชื่อว่า จะเป็น เป็นกุศลสูง
พ่ออย่าทิ้งผมกับแม่ไปนะครับ
นี่ก็ ฝากเอาไว้เป็น การบ้าน มีออกมา ก็ขอให้ ทุกคน ได้รับความเข้าใจ ว่า งานยังไม่
พี่
เสร็จ ยังมี ก็จะได้
หลับนะพี่
ประชาชน
ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังนะ
ก็จะเข้าใจ เห็น ในความดีของท่าน เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่ได้มา ได้ร่างกาย เข้มแข็งสมบูรณ์ ฟันฝ่า อุปสรรคและปัญหาต่อไป ก็ขอขอบใจอย่างที่ ทุกท่านได้ ปฏิบัติหน้าที่ ในการ และขอให้ ภารกิจ
ทิศ
ของท่านนี้ มีผลสำเร็จ
จุดเทียนส่งวิญญาณให้พ่อนะลูก
ความ กำลังกายกำลัง ใจสมบูรณ์
คุณแม่เผาเสื้อผ้าพ่อทำไมล่ะครับ
เผาให้พ่อไปใช้ในสวรรค์ไงลูก
พ่ออยู่บนสวรรค์แล้วเหรอครับ
จ้ะ พ่ออยู่บนฟ้า มองดูเราอยู่ อีกไม่นานก็คงถึงเวลาของแม่
แล้วเวลาของทิศล่ะครับ เมื่อไหร่
เอ้ยเสง ขอซื้อเอ็นหน่อยเว้ย
ฮะ ได้ได้ได้ไปเลย
เออนี่ตา
ฮะ
ถามอะไรหน่อยได้ไหมลูกเขยตาเป็นอะไรตาย
ถามว่าทำไมวะ
เอาก็เห็นตายก็เงียบเผาก็เงียบไม่เห็นบอกใครเลยนึกว่าเป็นโรคอะไรที่มันร้ายแรงแล้วไม่อยากให้คนอื่นรู้
โรคร้ายแรงอะไรวะ
โอ้ก็เห็นบอกว่าเป็นตุ่มๆตามตัวไม่ใช่หรอ
มีเลือดมีหนองด้วยใช่ไหม ผอมเป็นผีตายซากเลยนี่
เฮ้ยปากเสียนี่โอ้โถ่เอ้ยลูกเขยข้าไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยนะเว้ย ก็มันเจ็บตาย นี่ยังมาซักไซ้ละเลียงหาว่าแสงอะไรกันเนี่ยคนมึงก็ตายไปแล้ว
เอาก็ถ้าเป็นโรคธรรมดามันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณตา แต่นี่มันเป็นเอดส์รู้จักเอดส์ไหมตาติดกันได้นะ
เอ้ยเดินอะไรกันเอ็งอย่าหาความนะโอ้โถ่เอ้ยลูกหลานข้าน่ะไม่เป็นโรคไอ้บัตรสีวันนี้หรอก พูดยังไม่ซื้อไม่เซอร์เลยเอ็นอะไรเองเนี่ย
ก็ดีเหมือนกันแหละฉันก็ไม่อยากขายให้พวกโลกสังคมรังเกียจหรอก
บ้า
เอาเอาเอานี่นี่ นี่แผลอะไรอะ
หกล้มตอนเล่นบอลนะแม่
อืม
เอากับไอทิศเพื่อนเองใช่ไหม
ครับ
นี่ทีหลังอย่าไปเล่นกับมันอีกนะ ห้ามไปพูดไปคุยด้วยเลยเดี๋ยวจะติดเอดมานะห้ามเล่นกับไอ้ลูกเอดรู้เปล่าแล้วบอกเพื่อนเองด้วยนะคอยเตือนว่าเดี๋ยวจะติดเอาติดมาข้าไม่เลี้ยงนะเว้ยมีแต่ตายกับตายรู้ไหม
ครับครับ
อืมจำไว้ด้วยนะ
ครับ
อืม
ไอ้ดุลเป็นเอดใช่ไหม บอกข้ามาตามตรงนะนางพาน แกกับไอ้ทิศก็เป็นใช่ไหม
พ่อ
ฮะ
ไม่เอานะ
ตอบข้ามาสิ ใครเขาก็รู้นะ ว่าแกเป็นเอด บ้านแกเป็นเอดใช่ไหม ฮะ ตอบข้ามาสิว่าบ้านแกเป็นเอดใช่ไหม ที่รีบเผาไอ้ดุลน่ะเพราะกลัวคนอื่นเขารู้ใช่ไหม
ฉันแค่ไม่อยากกวนคนอื่นเขาอะพ่อ
โกหก ใครเขาก็รู้ว่าแกเป็นเอด ข้าไม่นึกเลย ว่าเองจะกล้าปิดข้า ปล่อยพ่อเองหูหนวกตาบอดอยู่คนเดียว ข้าจะไม่เสียใจเลย ถ้าลูกข้าตายเพราะอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยตาย แต่มันน่าทุเรศ ต้องไปงานศพของลูก ที่ตายด้วยโรคแบบนี้
ตากลัวเราเหรอแม่ ตากลัวเราทำไมอ่ะ